สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Repair the Chair ซ่อมเก้าอี้กัน ซึ่งก็เป็นเกมผีนะครับ และก็เป็นเกม Roblox วันนี้ขอไม่กวนตีนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกมผีครับ และผมค่อนข้างกลัว ที่ผมเล่นเนี่ยเพราะว่าเกมมันเป็นเหมือนเออรู้จัก Baldi Basic ใช่ไหมฮะ ว้าว it's so cool man The Forger Company นี่คือข้างนอก <laughs> คุณดูความเหี้ยของมันดิ รถนี่คือโคตรรถนะฮะ รถแบบรถเลยอะแบบรถมันลดลงไปเลยอะฮะ เปลี่ยนเพลงสิ โอ้ขนาด interface มันยัง ยู ไอ ยังเป็นแบบ <laughs> เพลงเดิมดีกว่า เพลงนี้ดูเพราะกว่าเยอะ นี่ใครเนี่ย Employee of the Hour พนักงานประจำชั่วโมงครับ ไม่มีประจำเดือนนะฮะ ประจำชั่วโมง มิสเตอร์พริกหยวกหรือเปล่า ไม่รู้ พริกสีอะไร ไม่รู้ ผมเชื่อว่านั่นจะเป็นบอสของเรานะฮะ เพราะมันยืนบนพรมมาเป็นเวลาชั่วโมงละสวัสดีครับ
Welcome to the furniture company.
เดี๋ยวมาสู่โรงงานเฟอร์นิเจอร์
I am Pepperhead.
ผมชื่อ Pepperhead นั่นเอง
Tell me a bit about yourself.
ช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองหน่อยสิ What the- อ๋อ นี่คือบอกสีที่ผมชอบนะ ผมเป็นยูทูบเบอร์สีแดง ก็ต้อง red
Red.
โอเค ไงต่อครับพี่ ผมต้องอะไรอีกโว้
Mister Handy.
I have given you a Mister Handy Handy Wrench.
ผมให้คุณแฮน นี่แฮนนี่นัก
You will begin training with this broken chair here.
ซ่อมนะ คุณต้องใช้นี่ในการซ่อมเก้าอี้ให้หมด สิบหก อัน นี่คืออันแรก โอเค
Great. You're a natural. I have unlocked the doorway to the storage room.
ดีมากแกเป็นคนปกติมาก เลย ฉันได้เปิดประตู ให้แกแล้วไปไปที่ห้องเก็บของเลย
Please fix the rest of the our chairs.
แล้วก็ไปทำเวลา แบบ
You will have a job in no time.
โอโอเคครับ วันแรกได้งานแล้วผมก็มากครับ ก็ผมเชื่อว่าท่านนั้นจะช่วยผมได้นะฮะ แล้วก็ต้องทำการซ่อมเก้าอี้เล่นอย่างนี้เลยเหรอเออไม่ต้องกลัวฮะ ผมพยายามจะฝึกใจตัวเองไม่กลัวในเกมแบบนี้นะฮะ ไอ้กลัวก็คือหันขึ้นบนไม่ได้ เฮ้ย ข้างล่างใครอะกวีกวีกวีเย้ใครครับเนี่ย
Prepare twelve chairs and
ซัมกวีสิบสองตัว ฉันจะให้กุญแจ ได้เลยโอ้โหก็คงซ่อมเก้าอี้มั้งโอเคเก้าอี้มันก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เป็นเขาวงกตด้วยท่านผู้ชมช่วยพูดกับผมหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ชอบที่จะมี เพื่อนคุย อยู่ ตลอดเวลานะครับ ท่านผู้ชมซ่อมไปลูกซ่อมไปลูก ไม่มี jump scare นะครับ โอเคขอบคุณมากที่ไม่มีผีให้ผม โอเคเราค่ะเด็กเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเก้าสิบอีกเยอะแหละครับประมาณ สิบเอ่อประมาณเก้าอันก็จะ ครบนะครับซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ผมว่าผมทำงานเสร็จผมคงจะได้เงินเดือนแล้วกลับไป จ่ายค่าอาหารลูกเมียให้ผมนะครับเพราะ มันเป็นอาชีพของผมฮะ อีกตัวหนึ่ง ผมซ่อมหมดหลายตัวแล้วมีตัวไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้สู้นี่ไง นี่แหละเหม็นเหม็น ไม่ใช่แฮนดี้แฮนดี้นักซ่อม พอรู้ไหมว่าทำไมกลิ่นมันเหม็นเหม็น มันจะไม่มีแล้วมั้งเออผมซ่อมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เออมันขาดอีกหกอัน หก หกอันอยู่ไหน โอ้นี่ไง โอเคเอ๊ะ ผมว่าผมเดินทั่วทุกแมปนะคือผมเดินไม่ทั่วหรอหรือว่าอะไร ไม่มีเลยนะ อันนี้ผมซ่อมหมดแล้วแล้วอีกห้าตัวจะไปไหนของมัน
Repair twelve chairs and I will give key.
เอ อ และอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนวะอีกอันหนึ่งเนี่ย <coughs> โอ้โห อยู่นี่คงหาไม่เจอ โอเค ได้แล้ว ผมจะกลับไปแล้วผมเชื่อว่าต้องมีผีมา jump scare หรือสักตัวหนึ่งนี่แหละ บู บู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  ไม่มีนะโอเค
Here is your key. I will die now.
เย่ได้กุญแจ ไม่รู้ Mister Pepperhead พี่รู้ไหมว่าประตูปิดแล้วไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ
If only you were as good as Pepper Boy, the employee of the hour. Every hour.
ถ้าแกเนี่ยทำตัวดีเหมือนกับ Mister Pepper เนี่ยมิสมิสมิสเตอร์ อะไรนะเขาว่าผมทำผมทำงานดีกว่าเนี่ยผมจะได้ดีกับคนนี้เลยแหละเหรอ ผมว่าต้องเคาะ นี่ผมเหรอในกระจกในกระจกมีเก้าอี้ แล้วผมจะไปยังไงเป็นกระจกอ่ะพี่ อ๋อ โอเค โอเค ปัดกันต่อ โอ้สวัสดีครับคุณคุณพิก ฉันฉันฉันหนาวมากเลยเนาะเออเออ โอเคเรื่องของมึงกันนะ มึงหนาวก็หนาวมากูจะเป็น employee of the hour แย่งมึง
What do you want?
งานอะไร คุย อู้ ระวังน้อย คราวนี้มีอะไร โอ้ มี มิสเตอร์แซด อะไรของเขาก็ไม่รู้โอเคอันนี้อะไร อู้ ปั๊บนะผมว่าเพลงมันหลอนมากเลย ผมจะมาเปลี่ยนเพลงได้ <coughs> เออ อู้ ซ่อมปั๊บ เปิดทีวีสิ ลูก เปิดทีวีดูไหมลูกอืม ก็ลูกก็อยู่ข้างล่างไปแล้วพี่ทำไมซ่อมเก้าอี้ลูก อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยนี่ นี่เรางานซ่อมเก้าอี้ใช่ไหมเนี่ยกูคิดว่าปะปาโอ้ เอ้ยกล่องข้างบนพี่มันจะหล่นมาหาพี่นะพี่ แชร์แมนนี่ไงคุณแชร์แมน ผม
Just get it over with.
ก็
Repair me. I'm tired of waiting for something to happen,
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว แล้วซ่อมเถอะ
something to bring excitement to my life.
นะ ฉันว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอก โอเคผมมาซ่อมพี่เอง ก็จะครบสิบหกอัน เดี๋ยวเออพี่ พี่ยังโอเคอยู่เปล่า เออแล้วกูจะซ่อม ยังไงอีกตัวหนึ่งเออ ที่ไหนฮะนู่น มันคือใคร เจ้าคือใคร เออเออเออ โอเคมีอะไรไหมเบ้อ jump scare no.